สวัสดีครับ วันนี้ Normal Life นะครับ ก็จะมารีวิวเหรียญเช่นเคยนะครับ ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับ วัดห้วยด้วนนะครับ เป็นเหรียญเสมานั่นเองนะครับ ก็ที่ผมเช่ามานะครับทั้งหมดสามเหรียญนะครับ เพื่อที่จะเอามารีวิวนะครับ ให้ดูนะครับว่าเหรียญสวยแบบสวยสวยยังไงนะครับอ่าแล้วก็มีตำหนิตรงไหนกันบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เป็นความรู้เบื้องต้นนะครับ ความรู้เบื้องต้นของเหรียญพระใหม่ๆของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน ตอนนี้กำลังมาแรงมากๆนะครับ ท่านก็เป็นศิษย์ของจะไม่ไม่ใช่เป็นศิษย์เป็นหลานนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ ตอนที่ผมเช่ามานะครับ ก็จะมาแบบซองแบบนี้นะครับ นี่เขียนว่าเสมาเงินล้านนะครับ อ่าพระครู นิรัตน์นะครับ ปุญญากรหลวงพ่อหลวงพ่อพัฒน์นะครับ วัดห้วยด้วนนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับมาแบบนี้นะครับ ราคาเหรียญละหนึ่งร้อยบาทไม่แพงเลยนะครับ อ่าของผมมีสามเหรียญนะครับ ใครสนใจก็อีกอ่า อ่าพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปไว้เลยนะครับ เหรียญละหนึ่งร้อยบาท ค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ อ่าจะเหมาสามเหรียญเลยก็ได้นะครับ ราคาส่งจะจะห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับ อ่ะ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่สวยมากๆนะครับ คล้ายๆกับเหรียญหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ด้วยลักษณะการทำเหรียญนะครับ เออหลวงพ่อเงินวัด วัดดอนยายหอมนะครับ ขอโทษนะครับ สับสนนิดนึง อ่ะ จะเป็นเหรียญเสมาด้านบนเขียนหลวงพ่อพัฒน์นะครับนี่โอเคแบบนี้นะครับ นี่ ตัวอักษรลึกๆเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ อ่าหลวงพ่อพัฒน์เต็มอ่าครึ่งองค์นะครับนี่ รายละเอียดชัดเจนนะครับ ชัดเจนมากๆนะครับ อ่าชัดเจนนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับจะเป็นยันนะครับ แล้วก็มีตอกโค้ดตรงนี้นะครับ เป็นโค้ดเลเซอร์นะครับ แล้วก็มีตัวเลขนะครับ อ่าจะมีตัวเลขนะครับ โอ้โหเลขสวยนะหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดแปดนะครับ เกือบเรียงนะครับ นี่ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ อ่าตำหนินะฮะแทบจะไม่ต้องส่องเลยนะครับ ก็จะเป็นนี่นะฮะ หูเหรียญปิ้นเลยนะฮะปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็บริเวณขอบเหรียญนี่นะครับ มีเส้นขอบ เส้นขอบนะครับ หลุมลงไปนิดๆนะครับ นี่เห็นไหม เห็นไหมครับ นี่ นี่ครับ แทบจะไม่ต้องส่องเลยนะครับ ดูเสี้ยนวิ่งนะครับเสี้ยน ผิวเหรียญจะมีเสี้ยนวิ่งนะครับ อ่ามีเส้นวิ่งบางๆบ้างนะครับ นี่ ดูหน้าเหรียญนะครับ เห็นไหม เหรียญค่อนข้างตึงนะครับ เหรียญตึงมากๆนะครับ ผิวจะออกทองแดงผิวรุ้งนั่นเองนะครับ นี่ ทองแดงผิวรุ้งนี่นะครับ ก็จะเป็นหลวงพ่อพัดนะนะครับ อ่าเหรียญทุกเหรียญสวยมากๆ บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ มีความคมชัด มีความคมชัด อ่าใครสนใจก็พิมพ์พิมพ์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับนี่อันนี้ก็เป็น หนึ่งสามเจ็ดเก้าหนึ่ง นะครับนี่เป็นโค้ดเลเซอร์นะเห็นไหมครับทุกเหรียญจะต้องเหมือนกันนะครับ ออกคล้ายๆผิวรุ้งนะฮะ คล้ายผิวรุ้ง อีกเหรียญหนึ่งนะครับ สามสามสองสองเก้านะครับ นี่ตัวเลข เห็นไหมเนื้อปิ้นเหมือนกันทุกเหรียญนะครับ ตรงบริเวณหูเหรียญคมๆนะครับ โอ้ค่อนข้างสวยมากๆนะครับ ก็เป็นคลิปที่ เป็นความรู้เบื้องต้นนะครับ แล้วก็มารีวิวเหรียญของหลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วนนะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นเกจิที่มาแรงในปีในปีนี้เลยนะครับ ก็ว่าได้นะครับ อ่าในปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ก็ยังไงก็ สะสมให้ถูกทางแล้วกันนะครับ ก็เป็นคลิป ความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับช่อง Normal Life นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Normal Life ด้วยนะครับ ก็จะมีคอนเทนต์ดีๆนะครับ มีพระใหม่ๆมารีวิว ให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ